ค่ะ พอดีวันนี้เพิ่งกลับจากไปอบรมมานะคะ เพื่อน inbox เข้ามาถามว่า กรณีจดทะเบียนพาณิชย์เนี่ยใช้เอกสารอะไรบ้าง ก่อนอื่นนะคะ หน้าร้านตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ ให้ไปติดต่อที่สำนักงานเขตนั้นๆนะคะ ฝ่ายปกครองสำนักงานเขตนั้นๆจะมีหน้าที่รับจดทะเบียนพาณิชย์กรณีบุคคลนะคะ จดเป็นบุคคลเนี่ยไปที่สำนักงานเขตได้เลยนะคะ ก็ ควรจะพูดในกรณีแรกเลยนะคะ ก็คือไม่เคยจดทะเบียนที่ไหนมาก่อนนะคะ ไม่เคยจดตั้งตัวเป็น ในทะเบียนพาณิชย์นะ ก็ จดทะเบียนพาณิชย์ถ้าเกิดว่าเอกสารที่ต้องใช้ก็จะมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน สอง ทะเบียนบ้าน ทะเบียนบ้านหลังที่ เราประกอบการพาณิชย์นะคะ ถ้าเป็นบ้านของตนเองก็แค่ทะเบียนบ้านแล้วเรามีชื่อเป็นเจ้าบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถจดได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่เช่านะคะ เช่า เช่า สมมุติเป็นตึกแถวอย่างนี้อยู่นะคะ ก็ให้เจ้าบ้านหลังที่เราทำสัญญาด้วยนะคะ เซ็นยินยอมมาว่าสัญญาเช่านี้นะคะ ระบุว่า เราจะประกอบการพาณิชย์ด้วย ไม่ใช่ว่าเช่าเพื่ออยู่อาศัยเฉยๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวผิดวัตถุ ผิดวัตถุประสงค์ของการเช่านะคะ ก็ให้ระบุมาให้ชัดเจนว่าเราเช่าเพื่อเปิดกิจการพาณิชย์นี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านธรรมดานะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าบ้าน เจ้าบ้านจะต้องเป็นคนยินยอม เซ็นยินยอมมาด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้เช่า อาจจะสมมุติว่าเป็นบ้านแม่อย่างเงี้ยค่ะ เราอยู่บ้านเดียวกันกับแม่ แม่เป็นเจ้าบ้าน ดังนั้นก็ต้องให้แม่เซ็นยินยอมนะคะ อย่าลืม ก็รูปถ่ายนะคะ เอามาสัก ห้าหก ใบนะคะ เพื่อให้เจ้าหน้าที่เห็นได้ชัดเจนว่าเราประกอบการพาณิชย์อะไรนะคะ อย่างสมมติว่าอ่ะเป็นร้านขายของนะคะ เราก็จะต้องเห็นสินค้าที่แบบวางไว้พร้อมขาย แล้วก็เปิดขายไม่เกินหนึ่งเดือนนะ ยังไงต้องมาจด ทะเบียนพาณิชย์ภายใน สามสิบ วันหลังจากที่เราเปิดกิจการเรียบร้อยแล้วนะคะ แผนที่ที่ตั้งอา อาจจะเขียนจาก ร้านมาสำนักงานเขตนะคะ เพื่อให้เจ้าหน้าที่เวลาลงไปตรวจสอบเนี่ยก็จะง่ายขึ้นนะคะ ก็เอกสารเตรียมไม่ยากค่ะ การจดทะเบียนพาณิชย์ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เตรียม ชื่อ ชื่อร้านที่จะประกอบกิจการนะคะ อาจจะเป็นภาษาไทยนะคะ หรือภาษาไทยคู่ภาษาอังกฤษอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ให้มันเหมาะสมกับร้านนะคะ ไม่มีความหมายหยาบคาย <laughs> ให้มันดูเป็นที่น่าสนใจนะคะ ก็สามารถดำเนินการได้ค่ะ จดทะเบียนพาณิชย์ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆ อะไรที่อยากสอบถามก็สอบถามเข้ามาได้ค่ะ เอกสารก็ใช้แค่นี้เองนะคะ แล้วก็ มาเวลาทำการนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ ที่ในทะเบียนพาณิชย์นะคะ อยู่ในเวลาทำการ ก็อย่าพลาดละกันนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่จะช่วยดูให้ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ ก็เอกสารก็เตรียมตามนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่า ข้อมูลเป็นประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ในช่องทางต่างๆของขวัญด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งเพจ Paladbok นะคะ YouTube Paladbok แล้วก็ TikTok Paladbok ค่ะ มีคำถามพิเศษพิเศษอะไรที่มีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้ ขอบคุณค่ะ